แป้น ส้มแป้น แป้น แป้นเอ้ย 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 ไหนดูมือดูมือดิดูมือดิ เออ ไหนดูมือดิ ขนค่อยๆขึ้นทีละจุด พรุนหมดช่วงนั้นหมอเจาะเอาเปลี่ยนไอ้นั้นอะไอ้น้ำเกลือ แล้วดื้ออีตายนี่ จับก็ไม่ได้ เออใช่ไหม นี่ดูพุงเหมือนอึ่งไข่แล้วน่ะ ทายาย เลอะหมดเลย อืม ไปให้พี่ดา อาบน้ำให้สักทีดีไหมเออ ให้พี่ดาอาบน้ำเป่าขนให้สักทีดีไหม แม่ก็ ดีขึ้นเยอะแล้วนะคะไม่ไม่มีไม่มีไข้แล้วแต่ว่า ยังมีอาการมึนหัวคือแบบสโลสเลอะ แล้วก็ยังมีการคัดจมูกตอนกลางคืนนี่คือยังคัดจมูก ไอ น้ำมูกเสมหะนี่คือยัง ยังมาเต็มอยู่ <coughs> ที่หายไปก็คืออาการไข้แค่นั้นละค่ะ ส่วนอย่างอื่นก็ ยังอยู่กับแม่ยังยังไม่จากไปที เหนื่อยง่ายด้วยแบบ มันมีความรู้สึกเหมือน เหมือนอะไรอะสโลสเลอยู่ไม่มีความสุขอะบอกไม่ถูก ทำอะไรหน่อยก็เหนื่อย หายใจเหมือนกับว่าไม่เต็มปอดนี่ยังไงก็ไม่รู้ นี่ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ <coughs> วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ด เจ็ดมิถุนา หกวันแล้ว ที่ป่วยอยู่ นอน กินเก่งมาก พุงออกข้างละ <laughs> นางจะไม่ชอบไปยุ่งวุ่นวายกับนางมากนะ <coughs> ที่หลังก็เริ่มมีขนขึ้นแล้ว เริ่มจะรำคาญแล้ว เริ่มจะรำคาญแล้ว แม่กัดแม่กัดแม่กัดเบาๆ เอ๊ะนะ <chuckles>